สวัสดีครับ พบกับ Pishitto Channel วันนี้เราจะไปชมแมงกะพรุนที่เข้ามาในน้ำกร่อยกันนะครับ ถนนตรงนี้ก็กำลังทำอยู่นะ เป็นทางที่ไปวัดขุนสมุทรจีนนะฮะ พอถึงสะพานอันสุดท้ายก็ต้องลงเดินนะฮะ ผ่านถนนเส้นนี้นะครับผม ส่วนจักรยานก็ยิงยาวเข้าไปได้เลยฮะ ถ้าไม่อยากเดินก็มีรถ วินมอเตอร์เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับ สามารถ เช่าแล้วเข้าไปได้นะครับ หรือจะนั่งเรือเข้าไปก็มีนะฮะ พอถึงจุดหลังคาเขียวนะครับผม มองมาทางซ้ายก็จะเห็นสะพานที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้งบ่อปูที่เขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูไว้ตรงนี้นะครับละแวกนี้จะเป็นจุดที่ ชาวบ้านจะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูกันแทบทั้งนั้นนะ อาจจะมีหอยแครงบ้างนะครับ แต่เลี้ยงยากนะครับ หอยแครงเดี๋ยวจะว่ากันในคลิป อื่นนะครับผม นะฮะ เห็นไหมหลังคาเขียวนะฮะ แล้วก็สังเกตสะพานไม้ตรงนี้ พอเดินเข้ามาเข้าไปนิดนึงนะฮะ ก็จะเห็น แมงกะพรุนละไม่ไกลฮะจากตรงนี้ เราก็จะแวะดู แมงกะพรุนตรงนี้กันก่อนนะครับ ส่วนจักรยานก็เข็นลงมาได้เลยนะฮะ ทางอาจจะเดินลำบากหน่อยนะครับผมนะ จุดต่อไปนะฮะ เป็นไฮไลท์นะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่หมานะครับ มันคืออะไรเอ่ย ตรงนี้ก็ เป็น น้ำกร่อยนะครับผม เอ่อ เพราะว่าการที่จะทำ กุ้งหรือปู หรือว่าเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเนี่ย จะต้องมีประตูน้ำนะ ต้องทำประตูน้ำนะครับ ตรงประตูน้ำอ่ะก็จะทำข่ายเพื่อกั้นนะฮะ ไม่ให้สัตว์ใหญ่เข้ามา ตรงนี้ก็คือ ต้นต้นชะครามนะฮะ ต้นชะคราม เราจะรู้ได้เลยนะฮะว่าตรงนี้เป็น น้ำเค็มหรือน้ำกร่อยนะครับ เพราะว่า ต้นชะครามจะอยู่ได้ตรงดินเค็มเท่านั้นนะครับผม มันกระดึบกระดึบอยู่เลยนะฮะ การที่ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเนี่ยเขาจะไม่ให้อาหารนะครับผมจะเลี้ยงแบบธรรมชาติโดยการเปิดประตูน้ำนะฮะสิบห้าวันก็เปิดทีหนึ่งในตอนที่เปิดประตูน้ำก็เอาข่ายที่ทำไว้ตรงประตูนะฮะ กั้นไว้นะเขาจะเรียกว่าไอ้โง่นะครับผม มันก็เป็นข่ายยาวพาดไปนะฮะตอนเก็บเกี่ยวผลผลิต เขาก็จะเปิดประตูน้ำออกเช่นกันแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตตรงข่ายตรงนั้นนะฮะเขาจะตักจากข่ายทำข่ายให้สูงขึ้นแล้วตักข้างในที่ปูหรือว่ากุ้งมาติด เอาจับไปขายนะครับ ส่วนตอนเปิดน้ำเข้า พวกสัตว์เล็กพวกปลาเล็กนะฮะแล้วก็แมงกะพรุนนะฮะก็จะเข้ามาโตในนี้ด้วย ผมก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นแมงกะพรุนชนิดใดแต่คาดว่าเป็นแมงกะพรุนแมงกะพรุนถ้วยนะครับผม แมงกะพรุนก็ ขึ้นชื่อว่าแมงแล้วก็คือมีพิษนะครับผม ดูน่ารักนะฮะยิ่งเข้าใกล้ เข้าไปนะฮะ ตอนมันว่าย วกไปวนมาก็ดูน่ารักมากเลยครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับแมงกะพรุนเต็มไปหมดเลย ส่วนปลาที่เข้ามาตอนเล็กๆมันก็จะโตเรื่อยๆ ขโมยกินกุ้งไปเรื่อยๆนะฮะปลากระพงปลากุเลานะครับ ก็มีนะครับ ผมก็ชอบมาตกปลากระพงปลากุเลาตรงเนี้ยโดยใช้ตีเหยื่อปลอมนะฮะ กินอร่อยกว่าปลากระพงที่เลี้ยงในน้ำจืดอีกนะฮะมันจะไม่มี กลิ่นโคลนนะครับไม่มีกลิ่นสาบโคลน น่ารักมากเลยครับ มันว่ายกระดึบกระดึบ แล้วแมงกะพรุนที่อยู่ในละแวกนี้ที่เข้ามานะครับผมไม่ใช่ว่าดูได้ตลอดปีนะครับผม ที่ผมมาตั้งแต่ มามาสำรวจแถวนี้ตั้งแต่เดือน น่าจะเป็นพฤษภามิถุนาเนี่ยฮะปีที่แล้วไม่มีนะครับผมเนี่ยมาเห็นในช่วง กุมภามีนาเมษานะครับหรืออาจจะถึงต้นพฤษภานะที่ทางชาวบ้าน บอกบอกบอกมานะครับว่ามันจะเข้ามานะครับมันก็เข้ามาจาก ทะเลนะฮะเพราะน้ำแม่น้ำมันก็จะไหลลงสู่ทะเลใช่ไหมครับผม เมื่อแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลพอทะเลหนุนกลับมาปุ๊บ พวกแมงกะพรุนเนี่ย มันจะ ว่ายตามกระแสน้ำนะมันก็ทวนเข้ามานะฮะ แล้วพวกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันก็สามารถเข้ามาในข่ายได้แล้วก็มาโตในบ่อกุ้งบ่อปูครับ จุดที่ห่างจากบ่อนี้ไปนะครับห่างจากทะเลไปก็ก็มีแมงกะพรุนนะที่ผมผมสำรวจมานะครับก็พบตัวนี้น่ารักมากเลยเห็นใกล้ๆเลย เฮ้ยกระดึกกระดึก ดูสิ มันว่ายเล่น กับรากไม้เนี่ยก็คือก็คือรากไม้นะครับผม เป็นรากไม้ส่วนมากแล้ว พืชป่าชายเลนนะครับผม จะมีรากหายใจนะครับทำให้สามารถเติบโต ในน้ำหรือว่าในละแวกที่น้ำทะเลท่วมถึง ได้นะครับ พิษของแมงกะพรุนนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับ ชนิดนั้นๆนะครับแต่ โดยรวมก็มีพิษนะครับ แล้วเมื่อ โดนแมงกะพรุน โดนแมงกะพรุนเมื่อไหร่นะฮะ ก็อย่าใช้น้ำเปล่าล้างนะครับต้องใช้น้ำส้มสายชูนะครับผม ล้าง ถ้าใช้น้ำเปล่าเนี่ยพิษมันจะยิ่งแรงขึ้นนะครับผม แมงกะพรุนที่มีพิษเยอะๆก็สังเกตว่ามันมีสีเข้มๆโดยเฉพาะสีส้มเนี่ยฮะ ถ้าโดนเข็มของมันนะฮะจะอยู่ที่หนวดนะฮะ ถึงตายได้เลยนะครับผม ก็ต้องระวังนะในช่วง ถ้าถ้าเป็นละแวกนี้ในน้ำก่อยก็ช่วงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะก็คือประตูของวังกุ้งวังปูนะครับผมบ่อกุ้งบ่อปูเนี่ยนะครับ นะเห็นไหมมันจะมีข่ายที่เขาทำเป็นฝาเอาไว้ที่ลูดขึ้นลงได้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมถ้ามองท่อจากตรงใต้ ประตูออกไป นะเห็นไหมน้ำไหลออกไปนะฮะตอนนี้เขาปล่อยน้ำออกอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมข่ายเขาพาดอยู่นะฮะ เนี่ยมันก็ออกไปที่คลองนะครับผม ตอนนี้น้ำลงอยู่นะครับผม เนี่ยข่ายอันเนี้ย ก็จะปิดนะสมมุติจะปล่อยน้ำ เข้านะต้องปิดอันนี้แต่ถ้านะ อาโทษที ปล่อยน้ำเข้า จำไม่ค่อยได้ละ <laughs> เบอร์ เอาเป็นว่าเขาว่าใช้ปิดเปิดแล้วกันนะฮะ อันนี้ผมถ่ายจากจุดอื่นนะครับผมก็เป็น เอ่อเห็นมันตัวเล็กแล้วก็ว่ายกระดึบกระดึกน่ารักดีนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อที่วัด ที่อุโบสถของวัด ขุนสมุทรจีน เลยนะครับ ก็ผมก็จะปั่นผ่านเลาะคันนากุ้งไปส่วนท่านที่เดินหรือ เอ่อนั่งรถพ่วงมอเตอร์ไซค์นะฮะก็สามารถไป ทางเล็กๆที่เป็นสะพานปูนเมื่อสักครู่นี้ ตรงถึงวัดได้เลยนะครับส่วนจักรยานจะไปเส้นนั้นก็ได้หรือเลาะคันนากุ้งเข้าไปก็ได้แต่เหนื่อยหน่อยนะฮะ เพราะทางมันขรุขระนะฮะแต่ผมชอบลุยสนุกดีนะตอนนี้ก็มาถึง อุโบสถของวัดขุนสมุทรจีนนะแล้วนะครับอุโบสถเก่าก็กำลังเออก็ก็เสื่อมเห็นไหมเห็นเห็นหลังคาส้มนะอันนั้นคืออุโบสถเก่านะครับผม คือน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมานะแล้วมัน เอ่อที่มันก็โดน เอ่อทะเลกลืนไปแล้วเขาก็เลยทำอุโบสถใหม่ทีนี้ยกพื้นสูงนะฮะส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นเอ่อ อาคารไม้ทั้งหลังเลยนะครับผม ก็ทำตั้งแต่ปี ที่แล้วที่ผมมานะฮะผมไม่มั่นใจว่าก่อนหน้านั้น สร้างมาก่อนหรือเปล่านะแต่ว่าปีที่แล้วผมมาก็ ทำอยู่นะฮะถึงตอนนี้ เป็นระยะเวลาจะจะครบปีนะฮะผมมาที่เนี่ยตั้งแต่ น่าจะเป็นพฤษปลายพฤษภานะครับผมก็ยังทำอยู่นะฮะทุกท่านก็แวะเวียนเข้ามาแล้วก็มาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถกันได้นะครับผม ถ้าเสร็จแล้วก็คงสวยงามมากนะฮะเพราะว่า เอ่อเป็นเรือนไม้เลยนะครับผมส่วนด้านในอุโบสถ ก็จะเป็นงานแกะสลักนะครับผม ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเรื่องทศชาตินะครับผม ทศชาติชาดกนะฮะส่วนพระประธานก็คลุมผ้าอยู่นะมองไม่เห็นคนงานก็หลับกัน <laughs> ครับขอบคุณมากครับที่รับชม Pishitto Channel どうもご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いいたします。バイ。